สวัสดีครับร้านพระเครื่องโยเมืองลุงนะครับวันนี้ผมนำพระจำนวนหนึ่งนะครับผมมาแบ่งปันความรู้ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะแบ่งปันเทคนิคการดูพระเบื้องต้นนะครับผมและเรทราคาคร่าวๆนะครับผมในแต่ละองค์นะครับโดยองค์แรกที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลารุ่นแรกนะครับองค์นี้เป็นบล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับผมโดยสภาพพระองค์นี้ก็ด้านหน้ามีผ่านการใช้มานะครับทำให้มีผิวเปิดและมีการสึกไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ยังได้ความแท้ดูง่ายนะครับเนื่องจากรายละเอียดนะครับผมนี่ยังมีความคมชัดนะครับใบหน้าดวงตายังคมชัดลึกนะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับจีวรจุดหลังผดด้านหลังก็จะมีเม็ดผดขึ้นแบบนี้นะครับโดยองค์นี้นะครับผมด้านหลังนะครับมีการเลี่ยมปิดมาทำให้สึกแค่ด้านหน้านะผมด้านหลังถือว่ายังคงสภาพความสวยไว้ได้เยอะมากนะครับผมโดยพระรุ่นนี้นะครับเน้นนะครับผมตรงหูเจาะนะครับรูเจาะของพระรุ่นนี้นะผมจะมีการปลิ้นตั้งนะผมมีบ่ารับรอยปลิ้นนะครับและขอบตัดนะผมก็จะเป็นขอบตัดแบบตัดครึ่งหักครึ่งแบบนี้นะครับจะไม่ใช่การตัดแบบทีเดียวขาดนะครับผมโดยราคาเล่นหานะครับหากอยู่ในสภาพสวยๆนะครับผมองค์หนึ่งก็ต้องว่าที่ สองหมื่น กว่าบาทไปจนถึง สามหมื่น กว่าบาทแล้วแต่สภาพและแต่ความสวยนะครับส่วนสภาพนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทนะครับผมองค์ต่อมาครับก็คือว่านหลวงพ่อจุนวัดลานแซะนะครับผมองค์นี้เป็นว่านรูปเหมือนรุ่นแรกนะครับโดยพระรุ่นนี้นะผมจะมีด้วยกันสองแบบนะครับคือพิมพ์หัวมนและพิมพ์หัวเหลี่ยมนะครับแต่องค์นี้คือพิมพ์หัวมนนะครับผมองค์นี้นะครับได้สภาพถือว่าค่อนข้างสวยใช้ได้นะครับโดยลักษณะทางกายภาพนะผมพระรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นว่านสีขาวนะครับผมและมีการเคลือบสีแดงไว้ด้านนอกนะครับผมจะไม่ใช่ตัวว่านสบู่เลือดแบบที่หลายๆท่านเรียกกันนะครับโดยลักษณะนะผมนี่จะมีรูปหลวงพ่อจุนนะผมนั่งเต็มองค์นะครับและจะมีคำว่าพระครูจุนอยู่บริเวณด้านหน้านะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับในบางองค์ก็จะมีแบบมียันนะผมส่วนองค์นี้นะครับไม่มียันนะครับแบบมียันราคาจะเล่นหาสูงกว่านะครับผมโดยพระรุ่นนี้มีด้วยกันหลายแบบนะครับผมคือหนึ่งนะครับผมไม่ทาชาติสีแดงนะครับสองคือทาสีแดงนะผมสามคือทาบรอนทองนะครับจะแตกต่างกันออกไปนะผมโดยราคาเล่นหานะครับ สภาพแบบนี้นะผมองค์หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆไปจนถึงหลักพันกลางนะครับหากเป็นทาบรอนทองก็อาจจะแตะหลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับผมและแต่ความสวยนะครับ องค์นี้นะผมก็คือเหรียญหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนรุ่นแรกนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับโดยพระรุ่นนี้นะครับผมมีการจัดสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับแต่มีของเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับผมเทคนิคการดูนะครับพยายามนะผมสังเกตความคมนะครับนี่ใบหน้าตานะครับผมและดูบริเวณตรงนี้นะผมจะมีเม็ดคมๆบริเวณขอบนะครับและครับผมในจุดตายคือบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเนินขึ้นไปนะผมบริเวณขอบตัดนะครับพลิกมาด้านหลังความคมชัดนะครับผมรูเจาะปลิ้นตั้งเป็นธรรมชาตินะครับตัวอักษรคมชัดแบบนี้นะครับผมราคาเล่นอาหารปัจจุบันก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับผมยังไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบ้านสวน องค์นี้นะครับผมก็คือพระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองรุ่นแรกองค์นี้ได้เป็นพิมพ์หน้าใหญ่ตอกหนึ่งโค้ดนะครับองค์นี้อยู่ในสภาพเลี่ยมเก่านะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพระรุ่นนี้มีการจัดสร้างเนื้อทองเหลืองเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับโดยองค์นี้นะครับผมได้สภาพผิวเดิมๆเลยนะครับตอกลักษณะด้านใต้หนึ่งโค้ดนะครับผมลักษณะใบหน้าจะเป็นหน้าใหญ่นะครับแบบนี้นะผมราคาเล่นหาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักพันต้นๆไปถึงหลักพันกลางแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ฟอร์มนะครับ มาต่อที่องค์นี้ครับผมคือเหรียญหลวงพ่อเอียดวัดโคกแย้มนะครับองค์นี้เป็นรุ่นยกช่อฟ้านะครับผมจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับคือเนื้อเงินนะครับผม รุ่นนี้นะครับพบเจอได้น้อยมากนะครับผมลักษณะด้านหน้านะครับจะเหมือนกับรุ่นแรกเลยนะผมแต่พลิกด้านหลังมาจะมีตัวอักษรเขียนว่างานยกช่อฟ้านะผมจะสร้างปีเดียวกันนะครับปีสามแปดเช่นเดียวกับรุ่นแรกนะครับผมโดยราคาเล่นหานะครับของพระรุ่นนี้ในสภาพสวยๆก็หลักพันปลายๆไปถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับผม องค์นี้นะครับก็คือพระสมเด็จอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลารุ่นแรกพิมพ์เล็กนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับผมจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณ สองพันสองร้อย กว่าองค์นะครับผมมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับได้สภาพถือว่าโอเคค่อนข้างใช้ได้นะผมมีผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับแบบนี้นะผมราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันกลางไปจนถึงหลักพันปลายๆนะผมแล้วแต่ความสวยนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีผมก็ยินดีรับเช่านะผมทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อมาครับผมก็คือพระขุนแผนเบอร์หนึ่งแดนใต้นะครับก็คือพระขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีนั่นเองนะครับองค์นี้เป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผมจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับองค์นี้มีหน้ามีตาลางๆนะผมโดยลักษณะจะเป็นขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับพระรุ่นนี้มีการเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับผมให้พยายามจดจำใบหน้าขององค์พระได้นะครับจะเป็นลักษณะหน้าโบราณนะครับผมและนะครับพยายามสังเกตซุ้มนะผมจะมีความคมชัดนะครับ ความคมชัดลึกขององค์พระก็มีผลนะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับองค์นี้เป็นลักษณะหนึ่งโค้ดนะครับผมโดยพระรุ่นนี้มีด้วยกันหลายแบบนะครับจะมีทั้งแบบจานมือแบบหลังเรียบและแบบหลายๆโค้ดและก็จะมีแบบโค้ด เจ ดี ด้วยนะครับโดยราคาเล่นหานะผมหากเป็นหนึ่งโค้ดในสภาพสวยๆนะครับองค์หนึ่งก็ สองถึงสามหมื่น บาทแต่ในสภาพนี้นะผมก็ต้องว่ากันที่ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทนะครับผม องค์ต่อมาครับผมคือเหรียญพระอุปชาจันทร์วัดฝาละมีนะครับผมอำเภอปากพยูนนะครับเหรียญนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นเหรียญแรกของจังหวัดพัทลุงนะครับผมเป็นพระเกจิรุ่นแรกเลยนะครับที่มีการจัดสร้างพระเหรียญขึ้นมานะครับผมจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับผมมีการจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคืออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับโดยความหายากนะผมรุ่นนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับพบเจอได้น้อยมากๆในสภาพสวยๆนะครับผมหากสภาพสวยๆองค์นึงก็แตะหลักหมื่นนะครับผมแต่ในสภาพแบบนี้ก็ต้องว่ากันหลักหลายๆพันนะครับ องค์ทิ้งท้ายครับผมก็คือพระพุทธิธรรมธาดานะครับองค์นี้เป็นพระกริ่งนะครับผมได้สภาพค่อนข้างสวยนะครับโดยพระกริ่งรุ่นนี้นะผมนับว่าเป็นพระกริ่งแรกของจังหวัดพัทลุงเช่นกันนะครับโดยลักษณะนะผมก็จะเป็นพระพุทธนั่งบนฐานบัวแบบนี้นะครับเปิดด้านใต้มานะผมก็จะเป็นโค้ดนะครับตอกเลยนะผมพระพุทธิธรรมธาดานะครับแล้วก็จะมีอุดกริ่งนะครับผมโดยพระรุ่นนี้นะครับจะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับ พระหล่อนะครับผมต่อก้นจุฬามณีนะครับออกชุมพรนะผมหน้าตาจะคล้ายคลึงกันมากนะครับพยายามอย่าสับสนนะครับผมสังเกตรายละเอียดให้ดีนะครับด้านใต้หากเป็นพระพุทธธรรมดาจะมีการต่อโค้ดและมีการอุดกริ่งแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับราคาเล่นหาองค์หนึ่งก็หลักพันต้นๆไปจนถึงหลักพันกลางและแต่ความสวยงามนะครับจะสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะผมนะว่าเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่หายากและถือได้ว่าเป็นพระหล่อโบราณของสายเขาอ้ออีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคความรู้นะผมและเรทราคาในปัจจุบันณตอนนี้นะครับหากท่านใดมีพระเครื่องแบบที่ผมแนะนำไปหรือมีพระเครื่องสายใต้หรือยอดนิยมทั่วไปนะครับอยากปล่อยไม่รู้จะปล่อยที่ไหนนะผมนึกถึงผมได้เลยนะครับก็สามารถส่งภาพมาชมมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที ดี เอ็ม เอ็น นะครับผมส่วนในท่านใดนะครับอยากเช่าพระเครื่องนะผมสายใต้ยอดนิยมเน้นสายพัทลุงเป็นหลักเนี่ยก็ฝากติดตามเพจ Facebook โยเมืองลุงนะผมผมจะไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับหนึ่งสัปดาห์ไลฟ์หนึ่งครั้งนะผมแล้วเรามาเจอกันในเพจ Facebook นะครับสวัสดีครับ